อน
อ่ะทำไมอ่ะ
ตรงนี้มีปัญหา ห้าร้อย
อ๋อขอบคุณครับครับครับ
ห้าร้อย
เขาฝากมาสองใบ
ใบเดียว
เออนะเอามาก่อนเอามาอีกใบหนึ่ง
อืม
อ่ะไป
ห้าร้อย
อ้าว
เสาห้าร้อย
เออครบ
พอดี เออมันก็ต้องพอดีเนี่ย
อ่ะใครจะกินน้ำก่อน
เดี๋ยว
เอาเฮ้ยจะเข้าเรื่องแล้ว
ลิเกยังเล่นไม่ได้
ก็มึงแจกครบแล้วอ่ะ
และของกูล่ะ ของกู
ก็ไปเอาที่พ่อมึงไงพ่อเขานี่ฝากพ่อไว้
นี่ นี่ไงอยู่ที่กูสองใบ
อีกห้าร้อย
ฮะ
เอามาห้าร้อย
ไหนแค่ห้าร้อยยืมกูไปตั้งสามแสน
นั่นมันเงินก้อนนี่มันเงิน จิ๊บจิ๊บจิ๊บ
อ่า
จิ๊บจิ๊บห้าร้อยเอามาก่อน เดี๋ยวทวงมากๆวันหน้ากูไม่ยืมแล้วนะ
โอ้โหทวงอีก
ขอโทษ
อ่าทวงยังทวงยังไงให้
เอา
ยืม
ยืมยังไง
เอ้ยยืมยังไงให้เหมือนทวง
มึงเอากินน้ำใครกิน
พอลูกงามคนนี้นะ
ให้อยู่หรือเปล่า
มึงเรื่องมากอีกว่าใครกินก่อนก็ได้เอาไอ้หนูกินน้ำลูก
ขอบคุณนะครับลุง
เฮ้ย ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูกมึงหรอก
มาจอจอ
ใครอ่ะ
ไม่ใช่ลูกแก ลูกแก
ผมยืนตะนกตกตะลึงน้ำมันน้ำอึ้งสุดจะเออ
ผมยืน เสือกอีกแล้ว
มึงร้องทำไมเนี่ย
กูเคยเล่น
ไม่ต้องเสือก
ไปรู้แทนเขาอีก
รู้ดี
ให้เขาร้องไป
ร้องไวๆดิ
ผมยืนตะหนก ตกตะลึง มันอ้ำอึ้ง สุดจะเอ่ย
เหมือนใครวะ
ช่างเหมือนเมียเราจังเลย
มีอะไรหรือเปล่า
เสมือนคุ้นเคยกับเขา อยากถามหลายข้อ ก็กลัวรำคาญมองหน้า เจ้านั้นเด็กหนุ่ม นึกถึงเรื่องเก่าเพื่อโลกลุ่ม ความหลัง มันมารุมมาเรา
คุณเจ้าของรางวัลนะครับ
เขาจะเป็นลูกเรา หรือเปล่าหนอเอ๊ะทำไม ถึงหล่อ ติดเรา
ชื่ออะไร
ชื่อไอ้จง
ไม่หล่อเหมือนพี่เชียว
ไม่ใช่ ลูกแกไม่มีตัว
ลุงครับลุงมองอะไร
เออใจเย็นลูก
ผมไม่เข้าใจ จริงๆมีข้อสงสัย
เออ
หลายสิ่ง หากถามเรื่องจริงแล้วจะเล่า
นาตยา
ไม่ใช่
มองหน้าลุงนั้น ทำให้นึก มีความรู้สึก เป็นสุข หรือ หล่อล้อมเป็นพ่อลูกมีความสุข คลายเศร้า หรือมี เงื่อนงำบางแง่ ที่ เรานั้นแลเห็นเงา
เออ ไม่ต้องตกใจลูกขอโทษทีเออคนแก่หูตาฝ้าฟางจำ
นั่งได้ครับงานที่แล้วเนี่ยติดป้ายอย่างนี้เลยอันตรายห้ามผ่านเพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันแรงสูง
ใช่ใช่ใช่
ก็งานที่แล้วก็งี้แหละมีคนแก่ป้ายไม่อันตราย
เออ
ไม่ทันลิเกเลิก
ทำไม
อยู่โรงพยาบาล
ไปดูดเหรอ
ก็ดูดไฟมั้งบิ๊ก
แต่ว่าเขาก็ดูกันนานนะ
ก็ดูกันนาน
มีอยู่คนหนึ่งนั่งอยู่ตรงโครงเหล็กเนี่ย
เออ
เออ
นั่งดูตั้งแต่ลิเกเล่นจนลิเกเลิก
เฮ้ย
ลงคนลิเกลงมาลาคนดูแต่คนนี้ยังนั่งอยู่เลย
เขารักเราอะสิ
แต่ตัวดำเมี่ยมเลยนะ
ไอ้ผายโดนดูดเลยนะ
ถึงว่าไม่ไปไหนเลย
ไม่มีใครได้กลิ่นไหม้บ้างเลยนะ
ไม่อันตรายตรงตรงนั้นไม่อยากอันตรายแกะออกเลยครับจะได้ไม่อันตรายแกะ
อืมเขาบอกว่าอันตรายก็อย่าเข้าไปใกล้
เฮ้ย
เข้าไปใกล้ไหนแล้วเขานั่งคลองเหล็กอยู่แล้วนู่น
คนเยอะไม่
เอาชื่อเอาคุยเขาไป
เฮ้ยชื่ออะไรนะ
ชื่อไอ้เจี๊ยบ
ชื่อ
ไอ้กระเจียว
ฮะชื่ออะไรเนี่ย
ฮะ
ชื่อกระเจียว
เออเออเออ
ไอ้กระเจียว
กูได้ยินนะ
กระเจียว
เดี๋ยวโทรมาแน่แม่โทรมาแน่
ไอ้หนู ดื่มยังดื่มยัง
ครับลุง
ดื่มยัง ดื่มดื่มยัง
ขอบคุณมากเลยนะครับลุงสำหรับน้ำขันนี้
เออไม่พอเอาใหม่เอาอีกไหมเอาเออ
มาเย็นๆ
เออเป็นไงลูกไอ้ไอ้ไอ้กระเจียวไอ้ไอ้กระเจียว
ลุงเรียกใครนะครับลุง
เอ็งไงไอ้กระเจียวเออ
พระเอกที่ไหนชื่อกระเจียวบ้า
ใครบอก
ก็ชื่อกระเจียว
ผมชื่อว่ามินทราครับลุง
อ้าว
ใครบอกลุงเนี่ย
ก็ไอ้กระจู้เขาบอกมึงบ้าไปเนี่ยชื่อบิทา
เจียว
กระเจียวไหนอ่ะ
พ่อชื่อเจี๊ยบแม่ชื่อจิ๋ม
อ๋อเหรอ
บ้านมันอยู่ประจินขายก๋วยจับ
ขับรถอะไร
ขับรถแจ๊สอยู่ซอยเจ็ด
เออหมดยัง
จ้ะ
มินทา
ครับลุง
ไอ้นี่มันบ้านะพูดมากับมันได้ไงเนี่ยเอาพอไหมลูก
ขอบคุณนะครับลุง
เออ
พอดีว่าผมมินทราเนี่ยออกไล่ๆตามหาคนหนึ่งอยู่และบังเอิญผ่านมาทางนี้รู้สึกคอแห้งหิวน้ำ
โอ้ เออ
โชคดีที่ได้มาเจอคนดีมีน้ำใจอย่างลุง
ไม่เป็นไร
ขอบคุณมากๆนะครับลุงสำหรับน้ำขันนี้
แล้วเองจะไปไหนลูกถ้าเดินผ่านบ้านลงไปนะเข้าไปในป่าลึกสิงสาราสัตว์ดุร้ายมันเยอะเดี๋ยวเองจะเกิดอันตรายได้อย่าเข้าไปเลยลูกไม่ดี
แต่ว่าผมแปลกใจทำไมลุงถึงมาใช้ชีวิตอยู่ในป่าลึกแบบนี้และสถานที่แถวย่านบ้านนี้เนี่ย
เออ
ก็มีบ้านลุงเพียงแค่หลังเดียวเท่านั้นเอง่
ใช
ลุงลุงใช้ชีวิตลำบากหรือเปล่า
ก็โอ้
หรือว่าครอบครัวของลุงจะเป็นคนป่า
เฮ้ย
มาตั้งแต่กำเนิดแล้ว
เฮ้ย
ถ้าหากว่าเป็นผมอินทราคงจะใช้ชีวิตอยู่ในป่าลึกแบบนี้ไม่ได้แน่
ไอ้หนูไม่ใช่จะบ้าละใครจะมาเกิดในป่าลุงเคยอยู่ในเมืองหลวงนู่น
ป่า
และอยู่ในเมือง
มึงอยู่ป่า
ทำไมอ่ะ
อยู่ป่าไปก่อน
อยู่ในเมือง
เดี๋ยวตายโหง มาเชื่อกูที่
อยู่ในเมืองเมื่อก่อนนี้ไม่ธรรมดานี่พูดจะหาว่าคุยไม่ได้คุยกับใครนานเป็นสิบสิบปีเดี๋ยวคุยเลยวันนี้คุยประวัติให้ฟัง
ไอ้
เดี๋ยว
มึงจะเล่าอะไรของมึงเนี่ย
เล่าประวัติให้เขาฟัง
เอาไว้เล่าหน้าเมนทีเดียวนู่น
ไอ้นี่มันคนตาย
เดี๋ยวก็ตายมึงพูดมากเนี่ย
ลุงเนี่ยเคยรับราชการเป็นถึงนักรบแห่งไทยเหนือเฮ้ยชีวิตไม่ได้ลำบากแบบนี้แต่มันเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นสะกิดหาพ่อมึงเหรอ ลุงก็เลยต้องเล่ร่อนมาอยู่กลางป่าหนีตายมาชีวิตลุงไม่ธรรมดาออกรบที่ไหนไม่เคยมีคำว่าแพ้ไปถึงนักรบแห่งไทยเหนือลุงชื่อว่าราม
โอ้ยมึงอย่าบอกมันนะถ้ามึงบอกมันจะฆ่ามึงให้ตาย
ลาม
เฮ้ยเมียมึงโดนมาแล้ว
อะไรวะ
ก็เกือบไม่แคล้วชีพจะวางวาย
เฮ้ย
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะถ้าบอกมันแล้วมันจะฆ่ามึงตาย
เหรอ
โธ่เอ้ยโธ่เอ้ยโธ่เอ้ยมองหน้ากูทำไมแต้มแต่แดมแต้ม
ร้องอีกแล้ว
มึงร้องอะไร
แม่เขาอยากฟัง
ใคร
แม่เจ้าภาพ
มึงนี่ขยันร้อง
มึงอ้างแม่เขาตลอดเลย
เดี๋ยวไปร้องให้แม่ฉากอื่นฉากนี้เข้าเรื่องก่อน
ฉากอื่นแล
อ่ะงั้นมึงไปแหลกพร้อมกันเลยมึงไม่ต้องพูดไม่ต้องร้อง
อย่าพังดูด
เอ้า อะไร
อย่าพังดูด
อะไรอย่าพังดู
อย่าพูดดัง
เอ้าคำผวน
มันแต่ข้ากรรม
แต่ข้ากาอะไรวะ
มันตามข้าแก
เฮ้ย
มันถอกมึงอย่าบา
เฮ้ย อะไร
มันถามมึงอย่าบอก
คำผวน
อย่าบิงชื่อจอก อย่าบิงชื่อจอก
ทำไม
อย่าบอกชื่อจริง
อ๋อ
คำผวนไง
นี่
อะไร
ทาออกหมอย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถอยออกมา
ทิพหายไม่ต้องผวนก็ได้ มึงอะไรของมึงเนี่ย เออ
ถ้าไม่ทาออกหอยก็ ทางหอย
ถอย
เออถอยห่าง
อย่าพังดูด
อย่าพังรู้แล้วอย่าพูดดัง
อย่าพังดูด
เออรู้แล้วรู้แล้ว
หีมันดู
เฮ้ย
อะไร
หูมันดี
หายก็หูดีก็หูดีไปเลย มึงไม่ต้องมาหัวคำนี้กันมันน่าเกลียด
เดี๋ยวไม่รู้
เออ ไอ้เวรนี่ทะลึ่งตึงตัง แต่ลุงในหีไม่ดูแม่
เฮ้ย
หูไม่ดี
อี
เพลงอินเดียไงอีดู
เออเออพอกูฟังมึงนี่
ไม่เห็นไหมเนี่ย
พากูไปไหนต้นไหนแล้วเนี่ย
หากันคลื่นกันคลื่น
นี่ ลุงมีชื่อว่ารามินทอน เออ
รามินทร
นักรบแห่งไทยเหนือ
จะลุงมีลูกมีเมียหรือเปล่า
มี เมียชื่อว่านาตยา ลูกพัดภาคจากกัน
รามินทร
เมียก็เก่ง
โอ้ยอีนาตยางั้นเหรอเฮ้ย
มิทา ทำไมทำแบบนี้ลูก
กูจะบอกให้มึงรู้นะ
อะไรกันลูก
กูมิทาสายเลือดเสด็จพ่อโลกนารายณ์
เฮ้ย
แห่งแผ่นดินไทยใต้
ฮะ
เอรามินทรา
สายเลือดโลกนารายณ์เหรอ
มึงคือฆาตกรขี่ม้า ลากแม่กู
หาลูกให้กูอีกแล้ว
จนแม่กูตายกลางสนามรบวันนี้กูจะฆ่ามึงแก้แค้นให้กับแม่กู
ฆาตกรฆ่าแม่ เฮ้ยมึงพูดผิดนะกูไม่เคยฆ่าแม่มึงไม่เคยทำร้ายใครก่อนแต่ถ้ามึงคิดว่าแน่จริงอยากจับตัวกูแล้วก็มาเข้ามา
ตายได้เลยแก
เฮ้ยอย่าฆ่ากัน เดี๋ยวใครตายสักคนเดือดร้อนกูต้องเป็นพระเอกแทนอีก ไม่เอานะ
เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย เอาสิ ฆ่ากูเลย
กูไม่ฆ่ามึงง่ายๆกูจะขี่ม้าล่า
ไม่มีฆ่าแล้ววะ
ให้มึงก็ค่อยตายอย่างทุกข์ทรมาน เหมือนกับที่มึง ขี่ม้าลากแม่กูก็เอาเชือกมามัดตัวมันไว้
มึงพูดเรื่องอะไรวะ
อย่าให้มันหลบหนีไม่ได้
รับได้เก้า
กูไม่เคยฆ่าแม่มึงมึงพูดอะไรอ่ะ